ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง ดิฉัน นางสาว Benjawan Jaiboon อายุ ยี่สิบสี่ ปี บรรจุรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านหัวนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม อายุราชการ หก เดือน ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาโรงเรียนบ้านม่อนปิ่น จังหวัดเชียงใหม่ มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านม่อนปิ่น จังหวัดเชียงใหม่ มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ จังหวัดเชียงใหม่ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กรุงเทพมหานคร ภาระงานสอน สอนทุกวิชายกเว้นภาษาอังกฤษ ชุมนุม ลูกเสือเนตรนารี ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานบริหารงบประมาณ รับผิดชอบงานการจัดทำบัญชีการเงิน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งห้องสอง ครูเวรประจำวันศุกร์ ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย แสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู คุณธรรมจริยธรรม เห็นถึงความสำคัญของการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น มีจิตบริการและจิตสาธารณะ จรรยาบรรณวิชาชีพครู การพัฒนาวิชาชีพเท่าทันโลก พัฒนาความรู้ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือมุ่งหมายพัฒนานักเรียน ไม่แสวงหาประโยชน์จากวิชาชีพ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ จิตวิญญาณความเป็นครู เข้าสอนตรงต่อเวลา จัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจ ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาค ความเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์ การจัดการเรียนการสอนนวัตกรรมใหม่ๆ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพครู ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ออกแบบจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกใช้สื่อที่เหมาะสม และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม การพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม การทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีม สร้างความร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนครู เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารวิชาการ งบประมาณ และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ